สวัสดีครับพี่ๆนานาและเพื่อนช่างทุกคนครับผมช่างเมืองสยามครับวันนี้ก็ มา เช็คแอร์นะครับหาอะไรดีๆทำนะครับ อาการ รั่วนะครับแต่ไม่รู้ว่ารั่วไหนนะครับช่างข้างนอกหรือช่างที่อื่นมาดูหลายรอบแล้วนะครับ ไม่แก้ไม่หายนะครับแก้ไม่ตกนะครับ ตอนนี้ผมเช็ค นะครับคนอื่นมาถึงก็เช็คน้ำยาครับ ตอนไม่มีครับตอนนี้ผมอัดไปแล้วครับ ตอนนี้ผมอัดแค่ ท่อน้ำยาและคอยล์เย็นนะครับ ดูสักพักนะครับ ว่าเข็มตกหรือเปล่า นะครับ เข็มไม่ตกนะครับ ต่อไปก็เช็ค ในคอมครับ ว่า รั่วหรือเปล่านะครับก็คือเปิดวาล์วทั้งสองอันนะครับวาล์วที่ใช้หกเหลี่ยมนะครับ หนึ่งอันนะสองอันนะครับเปิดวาล์วออกหมดเลยครับ มาเปิดฝาวาล์วนะครับแล้วก็เปิดวาล์วที่เราปิดเมื่อกี้นะครับออกให้หมดนะครับ แล้วดูว่าแล้วก็ดูเข็มอีกทีนะครับว่ามันตกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เปิดวาล์วทั้งสองอันนะครับ ลืมไปนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดน้ำยาข้างในเปิดฝาวาล์วทั้งสองอันแล้วเข็มจะตกลงนะครับแล้วเราก็อัดน้ำยาเพิ่มเข้าไปนะครับ เราดูสักพักนะครับ ว่าเข็มตกหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ครับพอเห็นผลนะครับ เข็มตกเริ่มตกนะครับแต่ลูกตกช้ามากนะครับ ลงช้ามากแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในครับว่า รั่วตรงไหนนะครับ ก่อนอื่นต้องปลดสายนะครับปลดสายออกก่อนนะครับ จำสายไว้ให้ดีนะครับ ต้องเอาเบรกเกอร์ลงทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นบอร์ดของลูกค้าจะเสียด้วยนะครับถ้าไม่เอาลงนะครับหรือว่าเราจะโดนไฟดูดนะครับ ต้องเอาลงนะครับ เวลาเราแกะอะไรก็ระวังนิดนึงนะครับ นี่ช่างมาดูหลายรอบแล้ว เขาได้แต่เติมน้ำยานะครับ ของมิตซูนะครับ ขออภัยกล้องไม่ค่อยชัดครับ ถือเองถ่ายเองนะครับ แต่ตัวนี้เป็นในรุ่นเก่าหน่อยนะครับใช้น้ำยา C10 ครับ เราไม่มีเราใช้ 32 เช็คได้นะครับเพราะว่า C10 มี 32 อยู่ข้างในนะครับ ก่อนเราจะเช็ค เราใช้น้ำยาด้านเป็นแก๊สนะครับเช็คนะครับ ถ้าใช้เป็นน้ำเช็คไม่ได้นะครับ ต้องใช้แบบเป็นแก๊สเท่านั้นนะครับเช็ค นี่สำหรับไม่มีไนโตรนะครับ อันนี้ผม เช็คไปเบื้องต้นบ้างแล้วนะครับฝั่ง ปกติมันจะรั่วนะครับก็ที่แฟนัทครับ ไม่ข้างล่างก็ข้างบนนะครับ แต่นี้ติดได้นานแล้วนะครับหลายปีแล้วครับ โอเคนะครับ ข้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เรามาแกะดูข้างในเลยครับ ดูกันเลย คาดว่าน่าจะรั่วแถวๆนี้นะครับ ใช้สไลด์นะครับน้ำผสมสไลด์ครับ ใช้น้ำผสมสไลด์นะครับฉีดเข้าไปเลยนะครับ ต้องเอาบอร์ดเอาอะไรออกให้หมดนะครับ ฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดเข้าไปนะครับ ที่รอยต่อครับ แล้วก็รอสักพักนะครับ อันนี้มีช่างมาดูหลายรอบแล้วนะครับ แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ ได้แต่เติมน้ำยานะครับ รอดูสักพักนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นครับ ถ้าไม่มีต้องเอาแผงตัวนี้นะครับ ถอดออก แล้วก็ เอาไปจุ่มน้ำดูนะครับ อัดน้ำ อัด ในโตแล้วจุ่มน้ำดูนะครับ นี่สำหรับเช็ครั่วนะครับไม่มีในโตนะครับ ที่สูงนะครับ ชั้น2นะครับ ไม่ใช่ระเบียงนะครับ ต้องใช้น้ำยาครับถังน้ำยา น้ำยาของมันนั่นแหละครับ เช็ค วิธีเช็ครั่วนะครับ ก่อนอื่นต้องเช็คฝั่ง ท่อนะครับกับคอยล์เย็นก่อนนะครับ ก็ปิดวาล์ว2ตัวนะครับแล้วก็อัดน้ำยาเข้าไปนะครับ ถ้าไม่รั่วก็ เปลี่ยนเปิดวาล์วนะครับ แล้วก็มาอัด ฝั่ง คอมเพรสเซอร์นะครับ ถ้าเราเช็คแล้ว ที่ ท่อและคอยล์เย็นนะครับไม่รั่วนะครับ ก็ค่อยมาดูที่คอมเพรสเซอร์นะครับ จะรั่วไม่รั่ว จุดสังเกตนะครับ นี่ผมเช็คตอนนี้เข็มนะครับ ผมเช็คที่ท่อคอยล์เย็นนะครับ ท่อน้ำยากับ คอยล์เย็นนะครับ นี่ท่อน้ำยาอยู่ที่ท่อน้ำยากับคอยล์เย็นอยู่ที่ประมาณ200นะครับ นี่ผมปิดท่อ service อยู่นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับ ถ้า น้ำยา มันลงนะครับ คือว่า เราอัดทั้งสองท่อ ทั้งสอง คอยล์เย็นและคอมนะครับ พร้อมๆกันเลย แล้วก็ปิดไว้นะครับ ถ้าไม่รั่วครับน้ำยามันเข็มจะไม่กระดิกลงนะครับ ย้ำนะครับอัด ตอนอัดน้ำยานะครับ ไว้เช็ครั่วนะครับ จะอัดทีละฝั่งก็ได้นะครับหรือว่าอัดพร้อมทีเดียวก็ได้นะครับ ถ้าอัดพร้อมทีเดียวต้อง อัดเสร็จแล้วต้องปิด วาล์วไว้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะมาเช็คทางคอยล์เย็นครับ ถ้าเข็มทางคอยล์เย็น ไม่ลงนะครับ ลองเปิดวาล์วทางท่อ ทางเปิดวาล์วนะครับ ถ้าเข็มลง รอยรั่วจะอยู่ที่ในคอมนะครับ เปิดวาล์วนะครับ เข็มตีลงแล้วนะครับ มานิดนึงนะครับ ถือว่าลงนะครับเมื่อกี้เก็บ200นะครับนี่ลงมา1ขีดนะครับ แสดงรอยรั่วอยู่ในคอมนะครับ เราก็มาหาดูว่ามันรั่วตรงไหน ครับ นะครับนี่คือจุดที่รั่วนะครับ นี่นะครับ คือจุดที่รั่วนะครับนี่หนึ่งที่นะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับ นะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับ นี่หนึ่งที่ นะครับดูนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้หนึ่งที่ครับ ตรงนี้อีกหนึ่งที่ครับ เพื่อนช่างดูไว้นะครับ ใช้น้ำผสมสไลด์นะครับเช็คนะครับ ครับ นะครับ บางที น้ำผสมสไลด์เช็คไม่ได้นะครับ ต้องใช้สไลด์เพียวๆนะครับ แต่ตรงนี้มันน่าจะเป็นมาตั้งแต่แรกนะครับ จะทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมปิดนะครับตัวนี้ ก่อนเชื่อมต้องแว็กดูดน้ำยาออกให้หมดนะครับ นะครับเดี๋ยวจะทำการเชื่อมนะครับ ที่รอยนะครับนี่ยังไม่ได้เชื่อมนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมหมายไว้นะ สีทองทองนี้นะครับ ตอนนี้ต้องแว็กก่อนนะครับ เชื่อมแล้วก็ทำการแว็กอีกทีนะครับ นะครับตอนนี้ทำการเชื่อมเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับหนึ่งดวงหนึ่งแผลนะครับตรงนี้หนึ่งแผลนะครับ แล้วก็ประกอบครับแว็ก แล้วก็เช็ครั่วอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ กล่าวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ